จากที่ได้ทำการศึกษากันไปแล้วในหัวข้อก่อนหน้านี้นะคะ แม็กซ์ แพลงค์ได้นำเสนอการแผ่รังสีจากวัตถุดำโดยมองว่าพลังงานที่แผ่ออกมาจากวัตถุนั้นมีความไม่ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของทฤษฎีควอนตัม ในเวลาต่อมาไอน์สไตน์ได้นำเสนอทฤษฎีแนวคิดทวิภาคคลื่นอนุภาคนะคะ ในการอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก ซึ่งคลื่นแสงเนี่ยจะสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้นะคะ แต่ว่าถึงกระนั้นก็ตามไอน์สไตน์ก็ยังนึกภาพไม่ออกถึงกลไกระดับอะตอมที่จะเป็นส่วนประกอบสำคัญในการอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้นะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ หลุยส์เดอบรอยได้แสดงสมมติฐานไว้ในวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของเขาว่า เนื่องจากโฟตอนเนี่ยมีสมบัติที่เป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาค เพราะฉะนั้นบางทีสสารหรืออนุภาคทุกรูปแบบเนี่ยก็สามารถมีสมบัติทั้งสองอย่างนั้นด้วยก็ได้นะคะ จากสมมติฐานของเดอบรอยนะคะ ก็จะทำให้สามารถมองได้ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะมีธรรมชาติความเป็นคู่อยู่ก็คือสามารถเป็นได้ทั้งอนุภาคแล้วก็เป็นทั้งคลื่นในเวลาเดียวกันนะคะ แต่ในความคิดนี้นะคะ แนวความคิดนี้เนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับของวงการฟิสิกส์ในขณะนั้นนะคะ แต่ว่าจากการที่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถัดมาเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์เดวิสันและเจอร์เมอร์เนี่ยก็ได้ทำการทดลองเพื่อยืนยันเรื่องทฤษฎีของเดอบรอยนะคะทำให้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยเดอบรอยก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์นะคะจากการทำนายเกี่ยวกับธรรมชาติความเป็นคลื่นของอิเล็กตรอนได้ เรามาดูทฤษฎีคลื่นของเดอบรอยกันนะคะ เดอบรอยได้พิจารณาแนวความคิดของไอน์สไตน์นะคะ โดยให้โฟตอนที่มีพลังงาน E เนี่ยที่มันเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวเนี่ยก็จะสามารถหาค่าโมเมนตัมได้นะคะ จากสมการของไอน์สไตน์นะคะ พลังงานจะเท่ากับมวลคูณด้วยอัตราเร็วแสงยกกำลังสอง ก็ทำการแจกแจงนะคะ ให้ตัวมวลเนี่ยคูณกับอัตราเร็วเพื่อให้เป็นค่าโมเมนตัมนะคะ ส่วนตัวค่า c อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ให้อยู่ในรูปของความถี่คูณกับความยาวคลื่นนะคะ จากนั้นให้พลังงานโฟตอนเนี่ยมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ นะคะ เสร็จแล้วก็เอาค่า เอช เอฟ เนี่ยแทนที่ลงไปในสมการข้างบนนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาว่า เอช เอฟ เนี่ยก็จะเท่ากับโมเมนตัมคูณกับ F และ lambda ซึ่งตัว F ของทั้งสองฝั่งของสมการเนี่ยมันก็จะตัดกันออกไปได้นะคะ จากนั้นก็จัดสมการใหม่นะคะ ให้อยู่ในรูปของความยาวคลื่นตรงนี้นะคะ เราก็จะได้สมการตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งสมการตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำนายความยาวคลื่นจากเดอบรอยนะคะ ก็เลยเรียกสมการนี้ว่า เดอบรอย wavelength หรือว่าความยาวคลื่นของเดอบรอยนั่นเองนะคะ โดยที่จากสมการเนี่ยค่า m ก็คือค่ามวลนะคะ แล้วก็ค่า u เนี่ยก็คือค่าความเร็ว นอกจากนั้นนะคะ เมื่อเทียบกับโฟตอนแล้วเนี่ย เดอบรอยก็ได้สร้างสมมติฐานว่าอนุภาคนั้นก็จะเป็นไปตามสมรรถภาพของไอน์สไตน์ด้วย ก็คือตัวพลังงานเท่ากับ h คูณกับค่าความถี่เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหาความถี่ของอนุภาคได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือตัวความถี่ของอนุภาคก็จะมีค่าเท่ากับพลังงานหาหารด้วยค่า Planck constant นั่นเองนะคะ ตัวธรรมชาติความเป็นคู่ของสสารนะคะ ก็เลยสามารถ ดูได้จากสมการทั้งสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมการความยาวคลื่นของเดอบรอยก่อนหน้านี้ หรือสมการความถี่ของอนุภาคอันนี้ก็ตามนะคะ เพราะว่า ทั้งสองสมการเนี่ยก็จะมีปริมาณที่เป็นสมบัติของสสารนั่นก็คือโมเมนตัมและพลังงานนะคะ แล้วก็ทั้งสองสมการเนี่ยก็จะมีตัวแปรที่บ่งชี้สมบัติความเป็นคลื่นด้วยก็คือตัวความยาวคลื่นและความถี่นั่นเองนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณความยาวคลื่นของวัตถุขนาดเล็กและขนาดใหญ่เปรียบเทียบกันดูนะคะ ข้อแรกเนี่ยเรามาดูความยาวคลื่นของวัตถุขนาดเล็กกันก่อนนะคะ นั่นก็คือตัวอิเล็กตรอนนะคะ ให้ลองคำนวณความยาวคลื่นเดอบรอยของอิเล็กตรอนนะคะ ที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วหนึ่งคูณสิบยกกำลังเจ็ดเมตรต่อวินาทีนะคะ จากสมการความยาวคลื่นของเดอบรอยนะคะ ก็แทนค่าต่างๆลงไปโดยที่ ข้างบนก็คือ Planck constant นะคะ ตัว เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังลบสามสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นมวลของอิเล็กตรอนนะคะ แล้วก็อัตราเร็ว u เนี่ยก็คือหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังเจ็ด ตามที่โจทย์ให้มานะคะ โดยที่จะสามารถคำนวณความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนเนี่ยออกมาได้อยู่ที่ เจ็ดจุดสองเจ็ด คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด เมตรนะคะ ซึ่ง ในความยาวคลื่นระดับนี้เนี่ย ถ้าเรามีเครื่องมือที่สามารถตรวจจับในระดับอะตอมได้นะคะ ธรรมชาติความเป็นคลื่นของอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะสามารถถูกตรวจสอบได้ ลองมาดูอีกอันนึงนะคะ เป็นการคำนวณความยาวคลื่นเดอบรอยของก้อนหินก้อนหนึ่งนะคะ ที่มีมวล ห้าสิบ กรัม ที่ถูกขว้างไปด้วยอัตราเร็ว สี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จากสูตรการคำนวณความยาวคลื่นเดอบรอยนะคะ ก็แทนค่าต่างๆลงไปนะคะ ก็จะได้ออกมานะคะว่าตัวความยาวคลื่นของก้อนหินก้อนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดสาม คูณสิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ เมตรนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าตัวความยาวคลื่นนี้เนี่ยมีค่าน้อยมากๆนะคะ น้อยกว่าขนาดอะตอมหรือน้อยกว่าความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนหลายเท่านะคะ เพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่สามารถสังเกตเห็นสมบัติความเป็นคลื่นของวัตถุขนาดใหญ่ได้เลยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในการทดลองของเดวิสันและเจอร์เมอร์นะคะ เขาได้ทำการทดลองเพื่อยืนยันทฤษฎีของเดอบรอยนะคะ โดยที่เขาตั้งสมมติฐานว่าถ้าอนุภาคเช่นอิเล็กตรอนเนี่ยมีสมบัติความเป็นคลื่นแล้วเนี่ยภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมนะคะ มันก็ควรจะแสดงปรากฏการณ์การเลี้ยวเบนออกมาได้นะคะ ซึ่งปรากฏการณ์การเลี้ยวเบนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ของคลื่น จากผลการทดลองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือการทดลองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถวัดความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนออกมาได้ ซึ่งการทดลองนี้เนี่ยก็เป็นการค้นพบที่สำคัญนะคะ แล้วก็เป็นการทดลองแรกที่ยืนยันเรื่องความยาวคลื่นของเดอบรอยนั่นเองค่ะ จากการศึกษาค้นคว้าทางทฤษฎีและผลการทดลองที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้เราได้ข้อสรุปว่าทั้งแสงและอนุภาคเนี่ยต่างก็มีสมบัติของความเป็นคลื่นและอนุภาคอยู่นะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็จะมีความสม- สมบัติของความเป็นคู่ทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดแบบจำลองใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือเรียกว่าแบบจำลองอนุภาคควอนตัมนะคะ ซึ่งจะเป็นการรวมเอาแบบจำลองอนุภาคและแบบจำลองคลื่นเข้าด้วยกัน ในแบบจำลองแบบใหม่นี้เนี่ยก็จะมีทั้งลักษณะเฉพาะของทั้งอนุภาคและลักษณะเฉพาะของคลื่นมารวมกัน ซึ่งทำให้เราต้องเลือกว่าพฤติกรรมอันไหนที่เหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอนุภาคหรือคลื่น เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้มองเห็นความเป็นอนุภาคของคลื่นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เรามาดูแบบจำลองอันนี้กัน สมมุติว่ามีคลื่นลูกที่หนึ่งนะคะ เคลื่อนที่มาตามแนวแกน x เนี่ย โดยที่สันคลื่นของอันนึงของคลื่นลูกนี้เนี่ยอยู่ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมีคลื่นลูกที่สองนะคะ ในแนวแกน x เช่นเดียวกัน คลื่นลูกที่สองเนี่ยมีแอมพลิจูดเท่ากันกับคลื่นลูกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่ามีความถี่ต่างกัน และกำหนดให้สันคลื่นลูกหนึ่งของคลื่นลูกที่สองเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ มันจะเกิดผลการซ้อนทับของคลื่นทั้งสองนี้นะคะ เกิดเป็นบีดขึ้นในลักษณะนี้นะคะ ผลจากการเปลี่ยนแปลงเฟสของคลื่นเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดเฟสที่เหมือนกันรวมกัน แล้วก็เฟสที่ต่างกันมันก็จะหักล้างกัน ทำให้เกิดในลักษณะนี้สลับกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคลื่นจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งที่มีการเสริมกันอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์ตรงนี้เนี่ย ตรงตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์เนี่ย มันเกิดการรวมกันแบบเสริมกันทำให้ตำแหน่งนี้เนี่ย แอมพลิจูดของคลื่นเนี่ยจะมีความสูงที่สุดนะคะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีการหักล้างกันในบางส่วนลดหลั่นกันไปนะคะ ทำให้เกิดคลื่นในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะคะ กลุ่มคลื่นเล็กๆในบริเวณเล็กๆเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าห่อคลื่นหรือ wave packet นะคะ ห่อคลื่นตัวนี้เนี่ยจะประพฤติตัวเป็นอนุภาค นอกจากนั้นแล้วความเร็วกลุ่มของหอคลื่นนี้ก็คือความเร็วของอนุภาคอันนี้นะคะที่สามารถแสดงค่าของพลังงานและโมเมนตัมได้นั่นเอง การทดลองยิงอิเล็กตรอนใส่สลิตคู่นะคะจะเป็นการทดลองที่แสดงให้เห็นสมบัติคู่ของคลื่นอนุภาคของอิเล็กตรอนได้อย่างชัดเจนนะคะโดยที่ความกว้างของช่องสลิตเนี่ยจะมีความเล็กกว่าความยาวของคลื่นอิเล็กตรอนนะคะเพื่อบังคับให้เกิดการเลี้ยวเบนได้พอตรวจรับบนฉากนะคะถ้าเกิดว่า ยิงอิเล็กตรอนไปเป็นเวลานานพอเนี่ยเราพบว่ามันก็จะเกิดริ้วการแทรกสอดเช่นเดียวกับคลื่นทั่วไปนะคะซึ่งตำแหน่งมุมที่เกิดการแทรกสอดเนี่ยที่อิเล็กตรอนมีความความเข้มสูงสุดเนี่ยนะคะจะสามารถอธิบายได้ด้วยการใช้ สมการการแทรกสอดของแสง ภาพทางด้านขวาที่เห็นนี้นะคะก็จะเป็นผลการจำลองของ การยิงอิเล็กตรอนผ่านสลิตคู่ลงบนฉากนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าในตอนแรกเนี่ยยิงอิเล็กตรอนไปจำนวนน้อยๆนะคะตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะมีการกระจัดกระจายนะคะ แต่พอยิงอิเล็กตรอนไปมากขึ้นเนี่ยอิเล็กตรอนมันก็จะเริ่มแทรกสอดกันเริ่มเห็นเป็นริ้วมืดริ้วสว่างชัดเจนมากขึ้นนะคะและถ้าเกิดยิงอิเล็กตรอนเป็นจำนวนมากขึ้นไปอีกเนี่ย ริ้วการแทรกสอดเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะและรูปสุดท้ายนี้นะคะก็เป็นรูปที่ได้จากผลการทดลองซึ่งสอดคล้องกับ รูปที่ได้จากการจำลองโดยคอมพิวเตอร์นะคะ